ทีแรกผมรู้ว่าเด็กปิดเทอมแล้วที่ว่าครูมาขอพัดลม เขาคิดสร้างสรรค์ให้ อย่างนี้ไม่
โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ <laughs> เช้านี้ไลฟ์สดก็มีปัญหานิดหน่อยเนาะ ก็ ปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะครับนิดนึงเนาะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เจอกันที่ตลาดช่องเม็กเช่นเดิมทำในไลฟ์สดเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นี่ก็โมทนาบุญกับพี่พาดิตด้วย <laughs> ด้วยนะครับใส่บาทนะครับ20 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ <coughs> เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับช่วงนี้ ช่วงแรกก็ร้อนหน่อยเนาะก็เดี๋ยวก็มีฝนตกไปปล่อยนะครับเดี๋ยวก็มาหนาวอีกแล้ว ช่วงนี้บรรยากาศไม่รู้ยังไง พี่สุมณีใจกว้างนะครับสวัสดีน้องเปามาใส่บาตรด้วยเรียบร้อยเนาะวันนี้ โมทนาสาธุนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับพี่ๆทางบ้านนะที่เข้ามาไลฟ์สดแล้วเนาะที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วเนาะก่อนที่ผมจะเปิดเทปองค์หลวงตานะครับก็อยากจะแจ้งข่าวสารให้พี่ๆทางบ้านได้รับทราบกันนะครับเมื่อคืนองค์หลวงตาท่านก็ได้พูด ในไลฟ์สดเนาะ ก็จะเปิดรับบริจาคนะครับ ซื้ออะไรนะเพื่อ เปิดรับบริจาคนะครับงบประมาณนะครับ งบประมาณนะครับ ประมาณเนาะประมาณ2ล้านบาทเนาะ ที่ผมได้ยินมาคร่าวๆเนาะประมาณ2ล้านบาทนะครับเพื่อไปซื้อเหล็กแล้วก็หลังคานะครับ เพื่อที่จะไปนะครับ ซ่อมแซมนะครับอยู่ที่บ้านลานเสียงธรรมนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว71นะครับ ก็ทีมช่างนะครับก็เป็นพระนะครับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ หลวงตาท่านก็ได้นำพระนะครับก็เป็นทีมงานของครูบาปูนะครับก็จะได้เดินทางไปนะครับ ทำการอะไรนะก่อสร้างคล้ายๆก่อสร้างแล้วซ่อมแซมเนาะ ซ่อมแซมนะครับ ที่บ้านลานเสียงธรรมนะครับลาดพร้าว71นะครับก็อยากจะ <laughs> ก็อยากจะเรียนเชิญให้พี่ทางบ้านนะครับได้มีโอกาสร่วมทำบุญ ร่วมกับองค์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะได้อะไรนะโพสต์ลงหน้าเพจอยู่หรอกก็ไป ติดตามดูกันได้เลยนะครับว่ากับสีบออกแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็สวัสดีพี่กัญญามาศด้วยนะครับบำรุงอ่วมนะครับสวัสดีน้องเปามาใส่บาตรเช้านี้กับหลวงตานะครับ20 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ ปัจจัยที่ทุกท่านสมทบ กับหลวงตามานะครับก็จะได้นำไปซื้อทั้งเหล็กแล้วก็หลังคานะครับ ก็จะสร้างไว้นะครับเพื่อ รับรองอะไรนะ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ญาติโยมญาติธรรมนะครับที่ไปสนทนาธรรมที่บ้านลานเสียงธรรมนะครับลาดพร้าว71นะครับ คุณบุญนิธิสุขเมืองนะครับร่วมบุญกับหลวงตานะครับ100 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับแล้วก็พี่ปัญญานะครับร่วมใส่บาตรนะครับ20 บาทนะครับ <laughs> นี่ข้อมูลข่าวสารของคนนี้เลย
อะไรข้อมูลอะไร
แจ้งอีกหน่อย
ข้อมูลอะไร
เหล็กอะไรเหล็กแล้วก็หลังคาบ้านลานเสียงธรรมเนาะ
เหล็กกระเบื้อง
แจ้งสักนิดแจ้งสักนิด
เหล็กกระเบื้องหลังคา เมื่อคืนนี้หลวงตาท่านหา ให้ร่วมบุญ200,000เนาะ
ประมาณ2 ล้าน
2 ล้าน2 ล้านเฮ้ย2
ประมาณ 2 ล้าน
ล้าน2 ล้าน
เปิดรับบริจาคถึงวันที่13
นี่2 ล้าน2 ล้าน
เฮ้ย
ก็เหล็กกับกระเบื้องแหละ บ้านลานเสียงธรรม พ่อสวัสดีครับ
จำได้
ได้2 ล้านนะ
เปียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้อมสวัสดีครับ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 
มันเป็นใคร
สวัสดีครับ
เป็นไงเฟส8ให้หมดยังเหลือวันนี้ 3 คัน โอ้ยเหลือ3 คันเนาะ สวัสดีครับ โอ้โห วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ถลุงปูน ถลุงปูนครับจังหวัดอุบลไม่มีเหลือหรอเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงสร้างนะ
แอดมินครับ พี่เมซูเหรอพี่เมโซเหรอ
ไหน
MAY ไง
เมซู
เมซูนะเมซู
เราอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะไม่เก่งภาษาอังกฤษทั้งคู่เลยนะ
ภาษาอังกฤษเนาะ
เมซูเมซู ก็ใครร่วมบุญร่วมได้นะ 607291929 ธนาคารกรุงไทย บ้านลานสิงห์ธรรมนี่ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ครูบาอาจารย์ไปบ่อยเราก็ไปบ่อย นะครับ
ก็จะทำไว้รับรองครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมญาติธรรมนะครับที่ไปสนทนาธรรมกัน
ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นความสวยงามทางสิ่งปลูกสร้างกลางเมืองเลยนะลาดพร้าว71นี่
แล้วทีมช่างเรารอบนี้เนาะพิเศษสุดๆเลยเนาะทีมช่างเราทีมงาน
โครงการพระธรรมของจริง
พระธรรมนะครับ
ซึ่งในรถพระธรรมนะ เพราะว่านำโดยครูบาปูถือว่าครั้งนี้
ค่าใช้จ่ายช่างเราก็ไม่ได้จ้างเนาะเราก็แค่ซื้อแค่พวกเหล็กแล้วก็หลังคานะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย ถูกแต่ว่าค่าเราก็มีค่าลงค่ารถแหละแต่หลวงตาท่านก็
หลวงตาท่านออกเอง
เอาครูบาปูไป นะครั้งนี้ถือว่าครูบาปูได้ออกไปหลายวันแหละ
แต่ท่านออกค่ารถค่าเดินทางไปเองเนาะแต่ว่าค่าอุปกรณ์ก็อยากจะ เรียนเชิญพี่ทางบ้านได้มีส่วนร่วม
ร่วมบุญกัน นะครับบุญนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ไม่ได้มีบ่อยๆ
ไม่ได้มีบ่อยๆ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไปก่อสร้างนอกสถานที่ นะสำหรับท่านครูบาปูด้วย
แบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ๆเข้าใจเพลงเห็นไหมไม่มีบ่อยๆนะ ก็สมถุยก็ใครอยากร่วมบุญกับ ทุกช่องแหละทุกช่องทางเห็นประกาศกันอยู่ทุกเพจของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เดี๋ยวประมาณวันนี้เราเดี๋ยวผมจะได้ประกาศเหมือนกันเนี่ย <laughs> เห็นพี่ประกาศตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยๆอ๋อเป็นตัวอักษรเหรอ
ทำเป็นตัวอักษรเฉย งานเร่งงานร้อนนะ
ก็ถึงว่าไปถามหารูปภาพ
เห็นอยู่เมื่อคืนเห็นอยู่ที่ถามเรื่องของว่ามีรูปที่บ้านลานเสียงธรรมไหม
ที่กำลังก่อสร้าง
จริงๆแล้วก็เป็นสนามฟุตซอลเล็กๆไม่ถึงสนามฟุตบอลนะเรียกว่าสนามฟุตซอลดีกว่า ก็ประมาณแบบรอบหนึ่งอ่ะ
ก็ไปมากี่
ผมว่ามีสัก200กว่าเมตรนะ
พี่ไปมากี่รอบแล้ว
โอ้โหนับไม่ถ้วนนะ
นับไม่ถ้วน
บ้านลานเสียงธรรมนี่นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเนาะ
บ้านเสนะ
บ้านเส
บ้านเส
เสอะไรครับ
เสสมศักดิ์ครับ เสสมศักดิ์ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่มาจากบ้านลานเสียงธรรมบ่อยๆก็คือพี่จือ
พี่จือเหรอ
พี่จือก็มาวัดเราบ่อยไปกลับๆนะครับมาทำบุญก็ถือว่ามีความผูกพันกันแหละบ้านลานเสียงธรรม หลวงตาท่านก็อย่างที่บอกท่านก็มอบเงินให้นะครับ ล้านหนึ่งแต่ว่ามันเทปูนกลางน้ำเนาะมันอาจจะใช้งบประมาณเยอะหน่อย เนี่ยเป็นลานเดินประมาณนี้ประมาณความกว้างน่าจะประมาณเมตร 50
ลานเดินเหรอ
นี่ประมาณนี้ความกว้างประมาณนี้ เมตร 50ได้มั้ง
คนมองก็จะมองออกไหมเนี่ยมองกล้องจาก
นี่นะประมาณนี้
มองกล้องจากโทรศัพท์เนี่ย
ถึงบล็อกที่2นะถึงบล็อกนี้ถึงบล็อกนี้ถึงบล็อกนี้ประมาณนี้ เป็นลานเดินบิณฑบาตกลางน้ำ ก็
ประมาณ
เดินเดินก็เสียวอยู่เพราะว่า
เมตรครึ่งเนี่ยก็กะประมาณกันเอาแล้วกัน
เดินเดินก็เสียวเพราะว่าตอนที่เดินใส่บาตรกันมันไม่มีอะไรกั้นเลยไง
ประมาณนี้แหละ
มีแต่ทางเดินสามารถตกน้ำได้เลยนะ
อ๋อ แบ่งได้แค่แถวเดียว
แถวเดียวครับแถวเดียวคนพระแถวหนึ่งโยมใส่บาตรแถวหนึ่งนะ
แถวเดียวนะ อ๋อ
ก็เดินกันได้
โอเค
คราวนี้จะไปทำที่กั้นนะที่กั้นกันตกน้ำรวมถึงหลังคากันแดด
ก็ หลังคากันแดดนะ
แล้วก็ปูกระเบื้องบนปูนด้วย นะก็เหล็กกระเบื้องประมาณเนี้ย ก็ช่วยกันนะช่วยกันได้อะ
โอ้โหแล้วว่าเราจะมีเมืองอะไรนะพี่ เมืองโบราณเหรอ
ใช่ หมายถึงต่อจากลาดพร้าว71เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อถ้ากิจนิมนต์รอบนี้ไปหลายที่ไปหลายวัน
ไม่ใช่ที่กำลังจะสร้างไหม
สร้างที่ไหน
เมืองโบราณจำลองหรือเปล่า
ที่ไหน ที่วัดเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่จำลองหรอกไม่จำลองหรอกแต่ว่ามาแน่มาแน่มาแน่อันนั้นพี่ปรินเนาะ เราได้ทำการรื้อกุฏิตำนานถูกไหมวันนั้นรื้อกุฏิหลังคาแดงก็ถือว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกลไกของธรรมะอยู่แล้ว
อ่าอ่า ครับ
นะ
พี่กัญญามาศนะครับน้องเอฟหลวงตาและคณะถึงลานเสียงธรรมกี่โมงคะ
คิดว่าจะเป็นช่วงเย็นวันที่10ครับ
ช่วงเย็นวันที่10 นะครับ
ช่วงเย็นวันที่10ตามกำหนดการเราจะออกเดินทางเช้าวันที่10
เช้าวันที่10นะครับ
ก็กะว่าจะไปถึงตอนเย็นสักเย็นวันที่10ก็การเดินทางประมาณ 8ชั่วโมงถึง9ชั่วโมง
อ๋อ โอเค
นะครับ ประมาณนั้น แต่คิดว่าวันที่10คงได้เจอกันนะแต่ไม่ทราบว่าท่านหลวงตาจะเทศเลยหรือเปล่า
แล้วก็ โอเค
แต่11นี่เจอกันแน่ใส่บาตรตอนเช้าแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนเลยแน่นอนเลยนะครับเราจะอยู่ถึงวันที่11
แล้วก็เดินทางไปไหนอีก
12 13เราจะไปที่เมืองโบราณ
เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับก็พบเจอกันได้นะครับที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับ
เมืองโบราณ แล้วไปไหนต่อเปา
กาญจนบุรีนะครับหลังจากเมืองโบราณ
กาญจนบุรี นะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
แล้วห้างฟินิกซ์อะ
ห้างฟีนิกซ์ก็คือ
ลืมไปหรือเปล่า
กลับมาจากกาญจนบุรี
อ๋อ
ไปเมืองโบราณ ใช่ไหม
กลับมาจากกาญจนบุรีไปเมืองโบราณแล้วก็ไป
แล้วไปเมืองโบราณต่อ
ไม่รู้ละ <laughs> คอยดูได้กี่นิมนต์เอา
แล้วก็ไปฟีนิกซ์
<laughs> ผมก็ยังงงเลย
ไปห้างฟีนิกซ์อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเพราะว่าโหเพราะว่าเมืองโบราณเรามา2รอบนะครับเมืองโบราณเรามา2รอบ
โอเคโอเค
เมืองโบราณนี่ไปกลับนะนี่อ่ะ
อืม
วันที่10 11นะลานสิงห์ธรรม12 13คุ้มเจ้าพระยาเมืองโบราณนะครับ13มีนา กิจนิมนต์พิเศษอ๋อนี่ไงไปที่นี่ก่อนนะ ไปที่ก่อนจะไปกาญจนบุรีเราไปที่
ฟินิก
ฟีนิกซ์ก่อน
ฟินิกประตูน้ำ
13นะช่วงสักเนี่ยครับกี่โมงบ่ายโมงนะเราไปเจอกันที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำ
อยู่แถว อยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์ไงพี่
ประตูน้ำกับเซ็นทรัลเวิลด์คนละที่นะ
เอามันไม่ได้อยู่ใกล้กันเหรอ
พันทิพย์พลาซ่าพันทิพย์เก่า
เฮ้ย อ๋ออยู่แถวจตุจักรเหรอ
ไม่ใช่อีก
เอ้ย
ประตูน้ำ
ประตูน้ำมันก็อยู่ใกล้เซ็น
ไม่แต่มันเป็นเส้นไอ้เคยไปพันทิพย์ไหม เซ็นทรัลเวิลด์ใช่แต่มัน
พันทิพย์อาจจะเคยขับผ่านอยู่
พันทิพย์เก่าพันทิพย์เก่า
พันทิพย์เก่าเหรอ
เออพันทิพย์เก่า
อ๋ออยู่แจ้งวัฒนะ
เอ
อยู่งามวงวานใช่ไหม
อ แถวแถวนั้น
อ่า
นามวงวานด้วยเออใช่บอกว่ากลางวันบอกว่า
ใช่ไหมใช่ไหม อ้าวก็แจ้งวัฒนะ
อ่ะ
ก็ไม่ใช่เหรอ
นึกว่าแถวบางกะปินึกว่าแถวบางกะปิ
พันทิพย์งามวงวาน
อันนั้นพันทิพย์ใหม่ อันนั้นพันทิพย์ใหม่งามวงวานอ่ะคนละที่กัน
เอาอีกแล้วไง
พันทิพย์เก่ามันอยู่เส้นในนู่นไอ้เดอะมอลล์บางกะปิไอ้
โอ้โหเดอะมอลล์บางกะปิ
เส้นแจ้งวัฒนะบอกว่า ประตูน้ำอ่ะประตูน้ำอ่ะพันทิพย์เก่าอ่ะไม่รู้แหละไปกันเถอะห้างฟีนิกซ์เออไม่ต้องไปหามัน
ไม่รู้แหละ
พอ14 15เราไปวังดงกาญจนบุรีนะครับออกจากฟีนิกซ์เราเดินทางไปที่
อ่า อ่าอ่าอ่า
วังดงเอ้ยน่าจะไปค้าง13นี่น่าจะกลับมาที่ค้างที่เมืองโบราณก่อนนะครับ14เราก็จะเจอที่วังดงกันนะวันที่ 15นะ16
อ่าอ่า
17กลับมาที่เมืองโบราณอีกครั้งหนึ่ง
เมืองโบราณอีกเหรอ
สมุทรปราการนะครับ18 19บ้านทำบางค้า
มันทำบังค้าสะ
เคยไปไหม
ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยเลย
บ้านทำบางค้านี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่เขาเรียกว่า
ที่เกินมาเนี่ยผมเคยไปแต่เมืองโบราณที่เดียวนะ
อ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่
ที่ตามกิจนิมนต์นะผมเคยไปเมืองแค่เมืองโบราณเนาะ
ปะเป่าก็เพิ่งออกเดินทางเนาะไปกับพวกพี่นะไม่กี่ที่ไม่กี่ที่นะครับ
ใช่ใช่ ไม่กี่ที่นะครับ
บ้านทำบางค้านี่ก็ถือว่าแม่น้อยนะเจ้าบ้านคือแม่น้อยผู้สร้างสรรค์บ้านทำบางค้าให้ครูบาอาจารย์ได้มาพักอาศัย
ก็ ครับ
สถานที่เหมือนวัดป่าเลย
โอเค
เป็นสถานที่ที่เอาไว้ต้อนรับพระป่ากรรมฐานเพราะว่าแม่น้อยนี่นับถือพระป่ากรรมฐานมากนะครับ
ครับ ก็เป็นเพจใหม่เพจจิ๋วนะครับก็เพิ่งจะออกเดินทางนะครับเพจใหม่เพจจิ๋วนะครับ
เรียกแม่ยกอีกแล้วเพจใหม่เพจจิ๋วอีกแล้วทำเป็นตัวน่าสงสารอีกแล้ว
<laughs> อะไรเนี่ย
เงินจะแซงเพจพี่อยู่แล้ว ทำตัวน่าสงสารแล้วเพจใหม่เพจจิ๋วไอ้ชิบหาย แม่งบูลลี่กูอีกแล้ว
แล้วก็เพิ่งได้ออก
โอ้แม่งดูแม่งเรียกแม่ยก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยเขาเรียกแม่ยกอย่างเงี้ยถึงว่าคนดูมันเยอะจังว่า เข้าใจพูดนะ มีเรื่องกับแสงก็ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะอ้าววันไหนต่อ20
อ้าว
21เราไปนี่สัตหีบไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปเหมือนกัน
สัตหีบนี่ก็เป็นกองทัพเรือ กองทัพเรือสัตหีบนะครับก็
เพราะว่าช่วงที่เห็นไปกิจนิมนต์อยู่ที่เรือใหญ่อะช่วงนั้นผมน่าจะยังบวชอยู่มั้งพี่อ่าอ่าอ่า
ยังบวชอยู่ยังบวชอยู่ยังบวชอยู่ แล้วกูบาทุยก็ไม่ค่อยได้ออกกิจนิมนต์ไงเพราะว่า
ใช่ใช่
ท่านต้องรักษาการแทน
อ่า
ตลอดเวลานะครับสัตหีบนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งใครไปได้ชลบุรีนี่ถือว่าไม่ได้ไปนานแล้ว
อ่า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 
ใกล้ๆนะ22 23นี่โอ้โหไฮไลท์เลยวิมุตติยาเขาใหญ่
โอ้
บ้านพี่บีเกสร
อ๋ออันนี้เคยไปอยู่ครั้ง ครั้งหนึ่งมั้ง
พี่บีน้ำมันพืชเกสรกับพี่ต้นนะครับ
เออ อัน
เป็นเจ้าของ
อันที่เราไปที่เขาใหญ่เมื่อกี้ใช่บ้านของพี่บีไหม
อันไหนครับ
ที่เขาใหญ่นะไหมที่วิมุตติยานะ
ใช่วิมุตติยาเขาใหญ่
อันนั้นของพี่บีเหรอ
ของพี่บีของพี่บี
อ๋ออันนั้นเคยไปครั้งหนึ่งอยู่เออ
อ๋อเคยไปอ๋อที่มี
ใช่ใช่ใช่
ที่มีไปกับเขานะ
ใช่ใช่
โอเค จะไปคู่ดีกว่าไม่เล่นดี
<laughs>
โอเคต่อไปไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวเข้าตัว เสร็จปุ๊บ22 23 24 25เราไปบ้านพรนิพพาน
มันพรนิพา
บ้านพรนิพพานนี่เราเคยไปครั้งหนึ่งนะครับหมายถึงว่าไป
อยู่ไหนอะ
ไปนอนเนี่ยครั้งหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
สีคิ้ว
อยู่สีคิ้วเหรอ
สีคิ้วก็มีพ่อใหญ่เนี่ยมาบวชอยู่ที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในหัวเรือหลักของ
อ๋อ พ่อใหญ่พ่อใหญ่อีหยัง
บ้านพรนิพพานนะ คุณพ่อ
อ๋อ
นะครับเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของบ้านพรนิพพานเกิดศรัทธาหลวงตาจนมาบวช
โอเค
อยู่ที่นี่แล้วแม่อีกท่านหนึ่งก็บวชเป็นแม่ชีแล้ว จากบ้านพรนิพพานเหมือนกัน ก็มาบวชนะครับก็คือเป็นหัวเรือใหญ่ของที่บ้านพรนิพพานคอยจัดกิจกรรมทุกอย่างนะเรื่องของธรรมะเกิดศรัทธาหลวงตาจนมาบวชทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
อืม อ๋อ โอเคโอเค ครับ
นะ เสร็จแล้วจากบ้านพรนิพพานวันที่ 25เดินทางกลับ
เดินทางกลับ โอเค
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันที่26กี่วันวะเนี่ยเปา10ถึง26 16วัน
โอเค
อย่างน้อยนะ
ครับ
พ่อดอนสวัสดีครับ นี่พ่อใหญ่ดอน
ตอนนี้ผมก็ได้อัดคลิปลง YouTube เรียบร้อยแล้วก็ฝากผู้ที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามรับชม YouTube ช่องสมถุยกันด้วยนะ
ช่องมีเรื่องกับแสงนะครับอ๋อ
อ้าว โอเคโอเค
ไม่ใช่ ช่องสมถุยล้อเล่นล้อเล่น
ช่องเอาช่อง
เฮ้ยตอนนี้น้องกำลังโตพี่รู้สึกดีใจ
เอาช่องมีเรื่องกับแสงด้วยนะ
เดือนนี้ถือว่า เด็กสร้างของผม นอกจากจะสร้างปัญหาแล้วเขาก็ยังสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยผมก็ดีใจด้วยนะตอนนี้เริ่มเป็นร่องเป็นรอยแล้ว
ก็ได้คลิปมาจากเพจใหญ่อย่างกับเพจมีเรื่องกับแสงเพจพระสิ้นคิดนี่แหละ
ขยันขยัน โอ้หลวงตาชมนะหลวงตาพูดถึงบ่อยนะสมถุย
ที่ ได้ก๊อป
มันบ้าไอ้นี่มันบ้า บ้าจนบ้างานน่ะไม่ใช่บ้าบ้าบอนะ แล้วก็ทำอะไรเหมือนพูดเล่นแต่จริงจังเมื่อคืนหลวงตาพูดกับแอดมินว่า ทำเป็นเล่นกันไปสมุดเลยมันจะสำเร็จเหรอนะ ทำอะไรก็ทำให้มันจริงจังบ้างใช่ไหม อย่าใช้ความตลกมันใช้ได้กับบางเรื่องนะเปานะแต่เรื่องงานนี่
ครับ
ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะทำอะไรทำจริง ทำจริงก็ได้จริงนะอย่างเปาเนี่ย ไลฟ์วันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า5 รอบอ่ะ ใครจะหยุดจะหลับจะนอนใครจะอะไรจะถอนจะเถินอะไรก็ไม่รู้เปิดไปสมถุยมีไลฟ์สดให้ดูทั้งวัน ทั้งวันนะ ถือว่าเนี่ยแหละความสำเร็จนะครับความสำเร็จอ้าวไปแล้วพี่ไปแล้ว
แต่ตอนนี้แจ้งช่องหน่อยพี่เอฟแต่ตอนนี้ช่องพี่ก็ไลฟ์แต่ YouTube
ก็พวกเราก็มี YouTube ครับ
แต่ว่า Facebook ก็คือ
ก็หยุดไปก่อนพี่หยุดไปก่อน
หยุดไปก่อนในช่วงนี้
พี่ก็เลยถ้าช่องพี่น็อตยังไม่ไลฟ์ผมก็ยังไม่ได้ไลฟ์ก็หยุดไปก่อน
โอเค ตอนนี้ก็มีเพจ
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
Facebook นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะแล้วก็ทาง YouTube ก็พระสิ้นคิดแล้วก็เพจมีเรื่องกับแสง
ใช่
X พระสิ้นคิด
ครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือสิ้นคิดสิ้นอาสวะ
สิ้นคิดสิ้นอาสวะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
ช่องอาจารย์เจฟนะ แล้วก็
<coughs>
เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครอ๋อใครสรุปหน้าใหม่เหรอ
โอเค และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ขาดในการรับชมไลฟ์สดได้เลย
ไม่ได้เลย ช่อง
คือช่อง ถุยถุย
นี่
<laughs> หยอกเล่นเหมือนยกตัวเองล่ะ
ยกตัวเองอะ
โอ้ เราต้องยกคนอื่นก่อนนะ โอเคเดี๋ยว ในช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเปิดเทปองค์หลวงตาเนาะในช่วงถัดไปเนาะครับ ก็แจ้งข่าวสารประมาณนี้นะครับโดยตอนเช้านะครับ เออนะ
จอดรถขวางทางเขาอยู่เลย ทุกวันนี้คนทุกข์เพราะความคิดเนี่ยนะ คิดเกลียดคนนั้นคิดรักคนนี้ทุกข์ทั้งนั้น รักเขาก็ทุกข์คิดถึง สิ่งที่อัศจรรย์สำหรับหลวงตาเนี่ยก็คือธรรมะ พระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอัศจรรย์มาก อย่างอื่นไม่อัศจรรย์เลย เพราะว่าพวกเราไม่เคยเป็นมาหมดแล้วนะ ชี้ใส่อะไรเนี่ย ชี้ใส่หมาก็เคยเป็นมาแล้ว เป็นเทวดาก็เป็นมาแล้ว เป็นพญานาคก็เป็นมาแล้ว พญานาคก็บำเพ็ญเพื่อจะเป็นคนแล้วแหละ เข้าใจไหม มนุษย์เนี่ยไม่ธรรมดามันปรุงแต่งจนเป็นบ้าเป็นบอมาเยอะแยะ ด้วยสัตว์อื่นไม่ค่อยมีนะแต่มีแต่มนุษย์เนี่ยแหละ ฮะ ความคิดเนี่ยตัวสังขารเนี่ยตัวสำคัญในธรรมะ นะ แต่ตัวสังขารยังไม่เท่าไหร่นะ ตัวสติสำคัญที่สุด หลักการของธรรมะเนี่ยแม้แต่สมาธิก็ตามถ้าขาดสติเนี่ยก็เป็นมิจฉาสมาธิ เพราะนั้นสมาสตินี่ ไม่ว่ากรรมฐาน สำนักอะไรก็ตามต้องมีสติเป็นประธาน ทีนี้คนมันขาดมันมีสติแต่มีน้อยถ้าคนเสียสตินั่นคือคนบ้า แต่มันใกล้บ้าแล้วล่ะในคนชาวโลก <laughs> กันเสียสติ เห็นไหม ฮะ อย่าไปคิดว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นแต่ทางเพศนะ ไม่ใช่แล้วพ่อเห็นรูปสวยนะงั้นคนตาบอดมันก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศสิ ฮะจริงไหมมันเกิดจากอะไรล่ะทีเนี้ย
ไป
ฮะ
ที่ไหนรถอยู่ไหน
อันที่ตาบอดมาจากกำเนิดมันเคยเห็นไหมล่ะมันเคยเห็นแล้วผู้หญิงมันเป็นยังไง จริงไหมอ่ะ
เท่เหรอ
ไอ้ผู้ชายมันเป็นยังไงก็ไม่รู้จริงไหมมันเกิดจากอะไรนี่คือหน้าค้นหาตัวนี้แต่พวกเราไม่เฉลียวใจก็เพลิดเพลินไปกับสัญญาอารมณ์ ที่เห็นแค่นั้น ที่ตาเห็น นะ โดยไม่มีตาในคือสติ นะ มีแต่มันมีน้อย เราก็เลยหลงไปตามความคิด ฮะ อารมณ์ทั้งปวงอ่ะเกิดจากอะไรล่ะ ฮะ เกิดจากการปรุงแต่ง การคิดปรุงแต่ง ถ้ามันคิดไม่ปรุงน่ะ มันไม่มีปัญหาเลย ฮะ ถ้ามันคิดเนี่ย มันพอเราไปปรุงเนี่ยเป็นเราคิดใช่ไหมถ้าเราไม่ปรุงก็มันคิดมันก็จะดับ แค่นี้ธรรมะ ตัวไปปรุงนั่นแหละคืออุปทาน ภพชาติจะเกิดตรงเนี้ย ฮะตัวกูจะเกิดตรงนี้ตัวกูเนี่ย ตัวปรุงเนี่ยถ้ามันคิดเนี่ย มันจะไม่เกิดเพราะมันเป็นเรื่องของสังขารของขันธ์ เห็นไหม ถ้าเราไม่ปรุงมันก็จะดับมันก็จะผุดเรื่องใหม่ขึ้นมาเห็นไหม แต่เราไม่รู้มัน นั่นคือถ้าเป็นภาษาธรรมะเรียกปฏิจจสมุปบาท ตัวที่เชื่อมต่อระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือตัวปรุงแต่งตัวอุปทานนั่นเอง ถ้าไม่มีอุปาทานเนี่ยมันก็ปรุงไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันก็จะดับ มันก็จะตัดวงจรของการเกิด ตัวเราก็จะไม่มี เพราะถ้าปรุงปุ๊บเจตนาจะตัวเราจะมีทันทีเลยเห็นไหม ถ้าคิดดีก็จะเป็นเจตนาดีก็จะเป็นกุศล เอ๊ะ ถ้าคิดไม่ดีก็เป็นเจตนาชั่วเห็นไหมตำหนิติใช่ไหมเนี่ยเป็นอกุศล นี่คือการเกิดภพเกิดชาติเกิดอย่างนี้ ไม่ใช่ตายแล้วค่อยไปเกิดนะ อันนั้นเป็นภาษาชาวโลกแต่ภาษาธรรมเนี่ย ภพชาติเกิดจากการปรุง ถ้าไม่ปรุงเนี่ยไม่เกิด มันคิดไม่ใช่เราคิดแล้วทีนี้ <laughs> แล้วมันก็จะดับเห็นไหม นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าหยุดคิด หยุดปรุงนั่นเอง หยุดเกิด มันเป็นเรื่องของขันธ์แหละ การอุปมาเรื่องพระอรหันต์เนี่ย ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ อุปมา หยดน้ำในใบบัว อารมณ์มีหมด คืออายตนะมีหมด หูตาจมูกลิ้นใช่ไหมผัสสะร้อนหนาวเนี่ย มีเหมือนเดิม นะเห็นไหมนั่นแหละคือเปรียบเหมือนน้ำ ฮะ แต่ไม่ติดใบบัว คือไม่มีอุปาทานไปเชื่อมให้มันติดนั่นเอง ให้มันเกิด แต่ทุกอย่างอยู่ครบหรือหลวงตาเคยพูดว่าอาจตนะไม่เคยว่าง มีแต่ผู้รู้เท่านั้นที่ว่าง อันเดียวกัน เพราะพระอรหันต์เขายังไม่ตายก็มีหูมีหิวเหมือนกันจริงไหมร้อนหนาวเป็นเหมือนกันหมดไม่ใช่แบบอย่างนั้นไม่ใช่อย่างที่เราคิดแต่ท่านไม่มีอุปาทาน คือไม่มีตัวกูของกูนั่นแหละที่ภาษาธรรมนั้นพูด เป็นสุญญตาเป็นอนัตตาเพราะว่า มันไม่มีตัวเรา ไปปรุง <laughs> ระบบมันขาด มันก็เหลือแต่ขันธ์ห้า หรือท่านเรียกว่าเหลือแต่ขันธ์ล้วนๆนั่นแหละ เนี่ยเราพูดถึงพระอรหันต์ พระอรหันต์เหลืออะไรล่ะอยู่เหลือแต่ขันธ์ห้ากับสติ ฮะ ถามว่ามีสมาธิไม่มี ตั้งแต่วันที่ท่านดับลงจนวันตายท่านจะเป็นศีลสมาธิปัญญาอยู่ตลอดเวลา เป็นอันเดียวกันเลย เนี่ยท่านเรียกว่าเป็นหนึ่ง คำว่าเป็นหนึ่ง เนี่ยมันจะไม่มีสอง เพราะพวกเราจะมีสองเห็นไหม มันถึงมีในกฎของไตรลักษณ์มีสุขก็มีทุกข์เห็นไหมเสื่อมไปเสื่อมมา มีดีมีชั่วเห็นไหมแต่พระอรหันต์เนี่ยจะไม่มีสอง จะไม่เป็นธรรมคู่คือเป็นหนึ่ง
โอเคนะครับเช้านี้บรรยากาศที่ตลาดช่องเม็กก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็โมทนาบุญกับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญใส่บาตรออนไลน์กันเข้ามานะครับและผู้ที่เข้ามาร่วมโมทนาบุญเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวส่วนของเช้านี้ไลฟ์สดตอนเช้านะครับก็ต้องขอจบไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ